พี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนทสิพามาตำซั่วเล็บมือนางค่ะพี่น้องจ้าขั้นตอนแรกเราใส่พริกเข้าไปก่อน
ครับผม ใส่หลายละ
จ้วงว้ายพ่อ โอ๊ยปวดแขนค่ะ
ปวดแขน เพราะเป็นอย่างข่อยไม่เครื่องปั่น
โอเคมีเครื่องปั่น
แทนเทน
แทน เครื่องปั่นใส่หยัง
ใส่พริกมาแล้วครับผม
ใส่พริกกระเทียมแล้วก็เอาน้ำปลาร้ามาเลย น้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องคะน้ำปลาร้าลงใส่
แล้วอะไรอีกจ๊ะ ผงนัว
น้ำปลาชูรส เธอใส่เลย ผงนัวเข้าไปค่ะ
เข้าไป เออเคยต่ำเลยนี่
ผงนัวหรือน้ำตาล
ผงชูรส
โอเค
โอ้ตกใจ
แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อย
น้ำนิดหน่อย
อันนี้เขาขวดออก มะนาวลงไปเลยค่ะ
อืม
เอาผงมาอย่าง
แล้วแซ่บจ้ะ
<laughs> เอาผงมาอย่างมันเถอะ
จากเจ้าแล้ว
ใส่มะนาว
เข้าไป
เข้ากันไป เอ
โอ้ยคือ
้ย พ่อ โอ้สบายเลย
โอ้สะดวกสบายนะครับพี่น้อง
ก็จะได้เป็น น้ำปรุงรสจ้าเอาออกเลยค่ะเทใส่โคก เทใส่โคกอ่ะ
นี่ใครตามเจ๊
แล้วต่อมาเราก็ใส่ มะเขือเทศมะเขือเทศมะนาวแล้วก็
สตอ
สตอจ้ะพี่น้องคะอันนี้แล้วแต่คนมักนะจ๊ะ แล้วก็ยัวยัวยัว
อ่ะ
นี่จ้ะพี่น้องคะได้น้ำนัวๆแบบนี้แล้ว เราก็จะใส่เล็บมือนางจ้ะ อุ้ยน่ากินมาก ใส่เล็บมือนางลงไปแล้วก็ คนให้เข้ากัน ไม่ต้องตำแรงนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวปุ้นเลยค่ะพี่น้องค่ะ
โอเค
ข้าวปุ้นขนมจีน
จ้ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ ตาแซ่บ ว้าวเป็นตาแซ่บมาก เทเลยค่ะ ว้าว
อืม
สวัสดีค่ะกินกับพลอยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้พลอยกับแนนสิพามากินตำซั่วเล็บมือนางจ้าพี่น้องค่ะมาแซ่บๆกันจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวไม่กินข้างนอกนะครับพี่น้อง
จ้าใส่
มาครับแซ่บๆกันครับผม
ขนมจีนจ้าพี่น้องค่ะ หลังเลิกงานนะจ๊ะพี่น้องคะ หลังเลิกงานก็จะมาทำกับข้าวทำคลิปจ้ะ วัฒนัท โอ้ยเล็บมือนางกรุบๆมากค่ะ
ครับ
พี่น้องคะคลิปนี้มีวิธีทำน้ำเด้อจ้ะ วิธีทำอยู่หน้าคลิปเลยแต่ว่าพลอยลืมใส่น้ำตาล ปกติ
อืม
แล้วมันต้องใส่
นี่โดนเหรอ
<laughs> ปกติเดี๋ยวมันต้องใส่พริกกระเทียมกินเลย
อ๋อ
ปกติแล้วก็ต้องใส่พริกกระเทียมน้ำปลาน้ำตาลชูรส
อืม
แล้วก็ มะเขือเทศจ้าพี่น้องค่ะมะนาว
อ๋ออันนี้ไม่ปกติใช่ไหม
ใส่น้ำนิดหน่อยอันนี้ไม่ปกติจ้าพี่น้องค่ะ
เอาขึ้นแซ่บแต่กัน
แซ่บ กรุบมากจ้ะ
ไม่หยิบยิ้มยากเถอะ
ใส่แต่อันใส่ส้อม กรุบจ้ะ ขอบคุณใช่อีกปะ
ใช่ไหม
คนให้เขากัน
ท้องฟ้ากำลังเป็นสีฟ้างามนะพี่น้อง
ขณะนี้เวลา
16 นาฬิกา
16 นาฬิกาเอ้ย16กันไหนมืดปะเนี่ย บ่18หรอบ่เธอ
อ๋อ เออ18
เดี๋ยว
พอสิว่า6 โมงแลง
คำโปมตามพี่น้องค่ะ มีพี่น้องถามมาเนาะจ้าว่า น้องพลอยกับน้องแนท ได้ทำงานบ่พลอยกับแนททำงานเด้อจ้าพี่น้องคะมีงานประจำเฮ็ดแล้วก็ เลิกงานแล้วพลอยก็มาทำคลิปจ้ะ เฮ็ดซอยกันแล้วเนาะจ้าพี่น้องค่ะ
อิหยังนี่
สตอเบอรี่
มักกะถิน
เดี๋ยวคือบางอาทิตย์บ้านเฮาเลยบ่
เออ แต่ว่าใส่ใหญ่กว่า
เธอบ่เคยกินสตอบ่
<laughs>
เลิกงานมาแล้วก็มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดซอยกันจ้า เงินเดือนก็ หามาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องกินซอยกัน
อืม ว่าให้เงินเดือนเมียเก็บนี่ สิรวยแม่นบ่ครับพี่น้อง
พลอยบ่ค่อยซื้อหยังเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ซื้อแต่แนวกิน เสื้อผ้าก็บ่ค่อยได้ซื้อ
อืมแม่นครับ
ครีมก็บ่ค่อยได้ทา ทาแต่ครีมเซเว่นจ้ะพี่น้องค่ะ ครีมซอง
บอกซะเรารู้สึกผิดเลยพี่น้อง
กรุบเนาะ กรุบมาก ตำเล็บมือนางก็เพิ่งเฮ็ดไปนะจ้ะพี่น้องค่ะเพราะเฮ็ดกับแม่ แนทไปเปิดพ้อคลิป
อืม แม่นครับ
อยากกินจั่งซี้พะนะจ้ะพี่น้องค่ะ
เป็นตาแซ่บเห็นเขาเจ้ากิน อะไรลูก
จะได้เล่นน้ำเนี่ย
แซ่บดี
สตอ ออกหวานๆเนาะ เนาะ
คือบักกะทิน
แซ่บเนาะ
แม่น
น้ำนัวมากเดี๋ยว ค่ำลงเรื่อยๆแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ
เปิดครับ
หมด อร่อยมากค่ะ เหมือนแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เบิดแล้วนะจ๊ะถ้ากินมุมมากกินบ่สุภาพพลอยกับแนทก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ